พวนนะพวนนะมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อบัดนี้ จั๊วจั๊ว ตำแตงน้ำเผ็ดๆเด้ ไก่ ส้มตำต้องคู่กับไก่ย่าง สวัสดีเด้อพี่น้องป่องปาย kin-kub-ky อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินนี่นะฮะมื้อนี้ ได้ตำบักหุ่งไหมตำส้มตำต้องกินคู่กับไก่ย่างมันเป็นของคู่กันเด้อเนี่ยพะนะ มีไก่ย่างมีตับ แล้วก็มีตูดไก่เนี่ยซื้อรถเข็นมาจ้าแล้วก็ส้มตำมื้อนี้โอ้ยกินแบบเผ็ดๆเนี่ยจักหน่อยเด้อร้านเนี้ย เอาเลยบ่นะ ยังมีตำแตงฮะ ตำแตงดิครับเอามาสดน้ำโกโก้ ถึงแห้ง ถึงปลาร้า ถึงความนัว ขออนุญาตกินล่องทองก่อนเด้อเด้อสิเผ็ดแห้ง เดี๋ยวสิแสบท้องไหม หิวแห้ง หิวในจักหน่อยมือเนี่ย จุดไกลนะ จุดไกล น้ำแตง หูไก่ฮะหูไก่ เห็นชัดบ้างเนาะ ครับนะ ตับ แหวะ แหวะ แต่กินของแซ่บกับพ่อเศร้าเมื่อยตัวละ กระดูกออกก่อน ถามว่าเผ็ดไหม ส้มตำอ่ะกินไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย นะครับ ว่าไปพ่อแม่พี่น้อง กิน ข้าวปุ้นนี่มันต้องกินกับน้ำปลาไหมไม่จังสิคือเนาะ สวดน้ำปลาหน่อยหนึ่ง กินข้าวอยู่นิดนึง ตำแตงเนี้ยพอได้สดน้ำมันมีน้ำตำแตงออกมันจะมีน้ำออกมาเนาะมันก็จะแบบความหวานหวานหวานนิดๆแต่ว่า แม่ค้าเฮ็ดเข้มโพด ชอบสุด ไก่นี่ต้องเป็นหนัง โอ้ย เด้พี่น้อง เผ็ดเติบเผ็ดเติบ มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน จังสิละตัว กินข้าวเป็นน้ำคุยกันเป็นน้ำเบิ่งกันเป็นน้ำแล้วจะกินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินขนมจีนกับบ่แล้ว ข้าวเหนียวดอก โอ้ยขอโทษครับ เดี๋ยวกินกัน สปีดเริ่มลดละแสดงว่าเริ่มอิ่มละ กินแล้วมือแล้วเว้นไปกินจังสิล่ะ แซ่บ เมื่อยๆมากนี่โอ้ย สวงวะสวงวะเดี๋ยวกินตำบักหุ่งแซ่บๆ เนาะ เห็นป่ะพี่น้อง เอาล่ะเบิดล่ะ แหม โอ้ยอิ่ม เอาเลยเด้อ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อสนับสนุนกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้กินเด้อเอ้ยให้เบิ่งเด้อไปแล้วครับ กินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราจะไม่กินจังสันละสวัสดีครับ